สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับโกเจนหรอยถึงหวันนะครับวันนี้ก็ ให้มาดูวิธีการ กองน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้ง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 นี่ นี่ว่าน้ำผึ้งครับ
กะละมังไงพี่
จ๋าหยิบกระลาปุนได้ที่ กระลาปุนครับ อ่าอย่ากีจ้าออก
อืมหัวเมียเลยอืม
โอ้ยวัววัววัว วัวน้ำผึ้งเดี๋ยวใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอป้ากองก่อน อืม
ติดซากนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่วัววัวกองเตะเลยเนี่ยต้นที่อร่อยที่สุดครับกอง กองน้ำว่านผึ้งคือวัวมัน นะครับไม่ใช่อยู่ที่รังนะครับอยู่ที่วัวมันแล้ว สีสวยครับ ใส่เลยครับ
ไม่ปิดตาที่วันนี้นะ
ก็เป็นวิธีธรรมชาตินะครับเราไม่ได้เป้าผึ้งนะครับเราใส่จุดนะครับ จุดทีมงานก็ทีมงานก็เคยเห็นแล้วนะครับว่าจุดที่เราใช้ จุดแบบไหนอะไรยังไงเป็นปื้นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีชาวบ้านนะครับ วิธีชุมชน อยู่กับธรรมชาตินะครับ
เออ
นี่ก็กัดกัด
เดี๋ยวบีบลงไปนิดนึงได้เลย
กัดไอ้ที่เอ่อนี่ออกละเอียดหนึ่งในเวลานำผึ้งเวลาเราคั้นออกมามันจะได้ไส้นะครับ อืม ผึ้งก็อีกก้างนึงครับเนี่ยลูกผึ้งเราก็ ตัวอ่อนนะครับเราก็มาสามารถทำอาหารได้ครับ นะครับเดี๋ยวก็เมื่อที่เพื่อนๆได้เห็นคลิปกันแล้วนะครับวิธีการแยก ตัวอ่อนออกจากรัง อย่างก็คือ จุดไฟตั้งตาใส่น้ำน้ำเปล่านี่ครับแล้วก็ เดี๋ยวมันจะละลายครับรังมันจะมันจะละลายแล้วก็เราช้อนรังเออช้อนช้อนเขาเรียกกีจ้าออก กีเตียนกีจ้าช้อนออกนะครับเอื้อแต่ตัวอ่อนนะครับ มาดูว่าน้ำผึ้งอีกอีก
มันจัดการอยู่
นี่ครับว่าว่ามันเลยครับนี่ครับ วัวนี่เราก็แยกต่างหากนะครับแบบวัววัวตีเลยตรงนี้
เต็นนั่นเนาะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้
นี่เต็นกลางกลางในมันมามันอย่า
เนี่ยนี่วัวเลยแยกต่างหากครับนี่แยกต่างหากอ่า
ก็เลยมันนำนำนำแสดงจ้องจัน
อันนี้ก็คือหวานเจี๊ยบกับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่า ก็จะแยกวัวนะครับไปต่างหากแล้วก็น้ำผึ้งที่ตามรังก็ก็แยกอีกอีก อีกโลนึง นี่คุณภาพครับ กลมนึงครับก็เจ็ดร้อยขั้นต่ำครับ แต่ว่าน้ำผึ้งนี่ก็ ก็อย่างน้อยพันหนึ่งแล้วครับ ว่าน้ำผึ้งนี่
กลางเนี่ย
กลมนะครับพันหนึ่งแล้ว อ่ะดูการคันครับ อ่า ก็นี่ก็เป็นวิชาที่ใต้ตอดกันมาลุ้นสู้ลุ้นนะครับ อ่าหน้าเบาเราแกเราก็ เอ่อตอนเราจับพึ่งห้าพึ่งนะครับเราก็ได้รับรู้วิชามาแกก็ บอกแกตัวนะครับ อ่าอย่างอ้าไว้เลยครับแต่ว่าเราเราก็ ไม่แกเหนื่อยเราทำแทนแกนะครับเราเองก็มีรุ่นต่อไปเราก็อัดนะครับไม่ให้สับสนนะครับวิชานี้ อืมเนี่ยคุณภาพครับ สรรพคุณของน้ำผึ้งก็ไม่ต้องแรกนะครับกันแหลกคือร้อยครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบ
กันซ่องคือสามารถแป้ได้ครับบางทีเราเดินป่าเดินไรอ้าวนี่ก็ว่าเจอว่าว่าล้วนๆเลยครับ นี่สุดเบอร์สุดเบอร์
ติดใจหลายไปเลย
อ่า นี่ก็
จัง
สรรพคุณอีกอย่างสามารถแป้กับใครมีบาดแผลอะไรเนี่ยตาน้ำผึ้งนะครับล้างแป้สะอาดแล้วก็ตาน้ำผึ้งเกลือไป นะครับมันก็จะช่วยสมานแผลได้ ต้องดีครับต้องดี อ่า โอ้โห วัว คุณภาพครับหลังนี้คุณภาพ
ไอ้ร่างโก้มั้งแต่เดี๋ยวพอนอนไปตึงนอนเองไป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 เดี๋ยวได้ตรงบ้านเนอะ
ไก่เจ็บคอเจ็บได้ไก่น้ำผึ้งแบบเปรี้ยวเลยครับ
ไม่พูดไปบางทีก็
เออ เจ็บครับ
<laughs>
ได้แม่ได้แม่ครับได้แม่ได้เนี่ยบวมนี่ครับ
ไม่ไม่
ไม่เลยไม่ตุกจ้อง
ถูกช่องนี่
เอาน้ำผึ้งเราได้ไหม กุ้งหมูหมูยี่เลยน้องเอา
โอ้วัวเนี่ยวัวน้ำผึ้งครับ อยากจะจิ้มแต่เก่งใจอยู่เก่งใจอยู่
อันนี้อันนี้กีตาร์หายไปไหนกีตาร์
เป็นมือด้านลงเลย
มัน
อยากจิ้มแต่เก่งใจอยู่
มันมันมัน
เราแยกแยกแยก
ไอ้นั่นเต
แยกนู่นออกก่อนอ่าจะได้ไม่ปนกับไอ้วัวน้ำผึ้งนะครับ
ตอนใหม่
อ่าได้เห็นกระบวนการนะครับ
เตเตกับเปลือกไม้
เป็นมือสั้น
อืม อ่ะ
อืม
อืม
มึงกอดสิน้ำผึ้งนะ
อืม ออกดีครับออกดีครับ สุดเลย
มือสั้นเลย
วัวล้วนๆนะครับ
นี่แหละกล่องร้อยครับ กล่องร้อยปากกลางมาเลยครับ มานั่งอยู่
ตุกปากเลยครับ <laughs> น้ำผึ้งก็อยู่แต่ว่าพื้นที่นะครับ แต่ว่าเราปากใต้เราก็ไม่ได้มีมีมีส่วนผลไม้อะไรเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ น้ำผึ้ง ธรรมชาติเราไม่ได้บ้านเราไม่ได้แต่แต่ทำสวนแบบสวนผลไม้ครับแต่ว่า ผึ้งก็เลี้ยงตามสวนผลไม้มันก็มีมีกลิ่นรสชาติของเกสรเขา นะครับแต่ว่านี่ก็คือว่าเราเป็นผึ้งธรรมชาติ
น้ำผึ้ง
มันเลย
ผมกดลังมันที่ไหนบ้างมีมาลัง
เอาไปไหนหาไม้แล้วหมดแล้ว
นิดเดียวมีมา เอาหมดแล้ว น้ำผึ้ง น้ำว่าน
ว่าน้ำผึ้งว่าน้ำผึ้งครับ ไอ้ยะ เพลินครับเพลิน น่าชมน่าดูครับ อ่า ว่าว่าล้วนๆแล้วนี่เราแยกไปแล้วครับว่า แล้วมันจะเป็นปลายลังปลายลังมันก็ความหวานก็อีกอีกแบบนึงนะครับแต่ว่าวัวน้ำผึ้งนี่คือสุดยอดนะครับ อ่า กัดไปนี่กัดไปนี่ก็เออโอเคว่าไม่ได้ โอเคนะครับ
โจน โจนคนได้ไหม
นี่ก็กีตาร์แล้วก็แยกออก นี่มีน้ำผึ้งยังมีนะครับนี่ยังมีนะครับเดี๋ยวเราไม่ไม่ตุ้มครับไม่ตุ้มครับ เลยต่อกับว่าน้ำผึ้งอยู่เลยนะครับ อ่า ซึ่งนี่เก่งเก่งใจจัง มันคาดไม่ได้คือกระบวนการจิ้ม เอานี่ <laughs> นี่นี่ได้ไหมก็ใหญ่ก็ใหญ่ อ่านี่ สุดยอดครับ เอ็นจัดจัดซุ่มจัดจัด อ่าต่อไปโกเจนจะต่อสู้กับกระบวนการจิ้มว่าน้ำผึ้งนะครับ จิ้มว่าน้ำผึ้ง อืม ลูกดอก
มัน
ตาโดกับตันเลยตาตาย
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
ตามเลย
ลูกดอก
พอเราบอกว่ามึงไม่ได้ขึ้นไปหลังรวมแล้วกลางผืนมัน
วัน
บ่มตายอะไร
วันก็
แต่ว่าผมยัง
ก็อยาก จุ่มข้อครับ ร้อยตึงวัน เรียนคลิปหน้าครับ อ่าเดี๋ยวมามานี่นี่มาดูรัง ละลายเลยละลายเลย อ่าก็ไปเก๋ๆเก๋ๆเก๋ๆอ่าเนี่ยครับตัววัน มันเพิ่งเราเรามีเมนูครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ